ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ คุณพัญญาซื้อมาเพิ่มครับสิบต้น เดี๋ยวมาลงแถวนี้นะครับมอนนี่เราเรียบร้อย เหมือนยุนนานเราเลี้ยงไว้แล้ว แล้วก็มาปลูกเพิ่มให้เป็นแถวเป็นแนวสวยงามนะครับ แปลงนี้ สวยงามตามท้องเรื่องมีคลองแล้วก็นี่ซุ้มหมอนนะครับ อ่านี่หมอนยุนนานเดี๋ยวรอไผ่อยู่ตรงกลาง สวยงามแน่นอนปีนี้ ครับก็ปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ เอาเศษหญ้าอะไรมาลงแล้วก็หมอนอยู่สองข้างทางอยู่ตรงกลาง ทำแปลงให้มันดูคึกคืนสักหน่อย ต้นไม้จะได้โตเพราะแปลงนาเรามันจะดินดานต้องสู้กับดินดานสิบเอ็ดปี ครับสภาพเป็นดินดานนะครับ ก็แค่คืบเดียวก็เจอดานแล้ว ก็ต้องปลูกแล้วที่มันได้รากเยอะๆ เนี่ยครับพวกไผ่พวกหม่อนนะครับแล้วก็ใช้เศษหญ้าเศษใบไม้มาทำเป็น ปุ๋ยเพื่อให้ดินมันสูงขึ้นนะครับ จะได้อุดมสมบูรณ์รอมาสิบเอ็ดปี สู้สู้